ถั่วพูพันธุ์นี่ใหญ่ๆไหมครับ อันนี้ตาแบ่งมันหมายไว้ครับน่าจะเอาไว้เป็นเป็นพันธุ์นะครับ แหนงหน่อไม้ เป็นน้องเอ็มกำลังเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ อืมจังน้อยก็ได้กินแล้วเด้นี่ ช่วงนี้ก็จะได้งดออกตลาดก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเอ็มก็ ใกล้สิคลอดแล้วครับ สวัสดีครับบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นครับ วันนี้มาพ้อกันอยู่นาครับ อยู่นาตาแบ่งยายรำฟาร์มเนาะครับ วันนี้บ่ได้ ออกตลาดแล้วครับ นี่ก็พากันออกมาหน้าครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนครับ สวนตาแบ่ง ปลูกของไว้ กำลังงามครับ ปุ่นเห็นไกลๆนี่คือ ข้างถั่วพูเลยครับ พี่ครับถั่วพูตาแบ่งปลูกไว้ โอ้งาม กำลังเป็นดอกเลยครับ นี่ ถั่วพูพันธุ์นี่ใหญ่ๆไหมครับ เป็นหมากใหญ่ๆเดี๋ยวถาเบิ่งตอนพุ่นละ ตอนเป็นหมากพุ่นละครับเป็นไงครับเบิ่ง ปลูกงามครับ เป็นแถวเรียงตรงเลยครับ ให้เป็นร่องเป็นร่อง ที่ทั้งปีจะเป็นแตงครับ กำลังเป็นหน่วยน้อยๆครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวครับ กำลังต้นน้อยอยู่ ตาแบ่งก็เอาไม้มาซักเป็นคางครับ นี่ก็สิคอยไต่ขึ้นตาม ไม้จังซี่แหละครับ เนี่ย นี่ครับไต่ขึ้นไต่ขึ้นตามไม้ ใส่คางแบบธรรมชาติเลยครับคางไม้ไผ่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับ อากาศดีพี่น้องอากาศเย็นสบายน้ำครับช่วงนี้ ทางที่เป็นข้างหมกบวบครับ เบิ่งหน่วยนี่ โอ้ อันนี้ตาแบ่งมันหมายไว้ครับน่าจะเอาไว้เป็นเป็นพันธุ์นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ ที่ทางที่เป็นหน่วยกำลังงามครับ คุณครับ ทางพุ่นเป็นภูแม่งนะครับ ตะเวนกำลังสิรับภูแล้วครับพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยเรียนเล่นกับหมาน้อย
สวัสดีครับ
<laughs> มันก็ดีครับ หยุดโรงเรียนพามาเล่นนาครับ อันนี้จะเป็นหลุมบักอื้อครับ หรือว่าฟักทองนี่แหละครับ นี่ ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมนี่แหละครับ ขุด ลงไปแล้วครับ เอาเม็ดย่อนลงเลยครับ หลายหลุมอยู่ พูดแล้วครับ ถ้าเบิ่ง ตอนนี้ เป็นหน่วยเก็บหน่วยหมดแล้วครับ พี่น้องว่าจะเป็นไดครับ ฟังผลกับสวนไผ่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนไผ่ช่วงหน้าแล้งสิเป็นไดนะครับ อ๋อมีแหนง มีแหนงอยู่ครับนี่ แหนงมันนี่เอาไปแกงแซ่บครับ ตัวมีบ่หลายครับ ช่วงหน้าแล้งเนาะ แหนงหน่อไม้ นี่ละสวนไผ่เฮาช่วงหน้าแล้งครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับ ก็ปล่อยไว้ บ่มีต้นวัชพืชอิหยังเลยครับ ใต้สวนไผ่มีแต่ใบไผ่แห้งๆนี่ครับ นี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเด้อครับนี่ใบไผ่นี่ เวลาหมักหมม นี่แหละครับไฟหมักหมมออกไปเฮาก็เอา ขาดมากวดกองๆใส่โคนต้นจักหน่อยครับ พุ่นละให้อากาศ เริ่มร้อนขึ้นขึ้นหมดแล้วครับ ทั้งเฮาจังสิมาหดน้ำ มีนาเมษาหมดครับ หดน้ำแล้วก็เฮ็ดให้ออกนอกฤดูนะครับ ถ้าเบิ่งกันนะครับช่วงพุ่น ไปเบิ่งสวนไผ่มาแล้วฟังพี่พาเบิ่งผักสวนครัวครับ เป็นน้องเอ็มกำลังเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ผักสวนครัวเฮากำลังงาม นี่ ผักชีก็เป็นอันนี้แหละครับ
เป็นดอกบ่ล่ะคะ
เป็นดอกแล้ว
มีหลายอย่างอยู่เด้ผสมกัน อันนี้ก็ชีใบเลื่อยตัวนี้มัน มันออกดอกบ่หรอ
คุณนะ
อยู่ข้างใน หนามปักมือ
ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยครับ
สะระแหน่ก็งาม มะเขือเทศก็มีเด้อพุ่นน่ะยายอยู่ มีแต่ต้นอันกำลังออกหมากเต็มเลย
เครื่องพริกเครื่องมะเขือ ปลูกไว้ก็พอได้กินครับ ปลอดสารครับ คุณเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง มะม่วงเบาพี่น้องกำลังดกครับ ป๊าด เนื้อหน่อยๆอยู่ เป็นพวงเลยครับ ดอกก็หลายครับ เบิ่ง ดอกก็กำลังหลาย เดี๋ยว อืมจังน้อยก็ได้กินแล้วเด้นี่ เบิ่งพวงนี่ โอ้ เขาปลูกไว้ต้นนี้ก็น่าจะสองปี สองปีกว่าโอ้ย <laughs> มันหล่น นี่ต้นเดียวครับ เดี๋ยวหามาปลูกไว้อีกอยู่ครับ ปลูกได้ปลูกไว้ก็นี่แหละครับ ได้กินปีกายก็ได้กินนะครับนี่ ปลูกปีเดียวได้กินไหมพี่น้อง ต้นนี้ไหม ยอดขี้เหล็ก ช่วงนี้ยอดขี้เหล็กกำลังงามเลยครับกำลังปงงามเลยครับ มีอยู่สองสามต้นครับอยู่หน้าเขา ปลูกไว้ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นต้นยางนาครับ ต้นยางนาปลูกอยู่คู่ครับ หลายต้นอยู่ครับ แต่เบื้องครับพี่นานี่ เป็นตามีเห็ด ออกคือเพิ่นว่า นี่ครับ เห็นน้องเพิ่นออกเห็ดงามๆนี่ก็เลย อยากลองเบิ่งครับ พุ่นละหน้าเห็ดปีหน้าพุ่นละพี่น้อง ถ้าติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ดอกแคครับกำลังงามครับ เอาเป็นหนึ่งกินกับแจ่วครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องย่าง ย่างเบิ่งสวนครับ เบิ่งสวนผักอยู่หน้าเฮานี่ครับ นี่ช่วงนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วครับบรรยากาศก็ดีครับ อยู่ไร่อยู่นา ช่วงนี้ก็จะได้งดออกตลาดก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเอ็มก็ ใกล้สิคลอดแล้วครับก็พุ่นละ ถ้าคลอดแล้วก็แข็งแรงดีพุ่นละครับ จังสิเอาเริ่มกันใหม่นะครับ นี่ก็ฝากพี่น้องกดติดตามบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ